สวัสดีครับวันนี้พี่เอมีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินแล้วก็การประกันชีวิตในชื่อเรื่องว่าการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตในวัยเกษียณนะครับยกตัวอย่างนะครับขอสมมุติชื่อนะครับพี่สมชายนะครับเคยเป็นชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยพลังนะครับพลังชีวิตพลังในการทำงานทำงานหนักนะครับเพื่อสร้างฐานะ และดูแลครอบครัวนะ เขามั่นใจว่าเงินออมและการลงทุนบางส่วนนะครับเพียงพอสำหรับชีวิตวัยเกษียณแน่นอน จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเขาได้เห็นเพื่อนรุ่นพี่ในที่ทำงานที่เกษียณไปก่อนหน้าเพื่อนคนนั้นเคยมีชีวิตที่ดีนะครับมีเงินเก็บมากมายแต่เมื่อเกษียณได้ไม่กี่ปีนะครับเงินในบัญชีของเพื่อนเนี่ยของรุ่นพี่เนี่ยนะครับก็ลดลงไปอย่างรวดเร็วเพราะค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นนะครับแล้วบวกกับ ค่ารักษาพยาบาลค่าครองชีพนะฮะสิ่งที่ไม่เคยคาดฝันมาก่อน คุณสมชายก็เริ่มหวั่นใจ เพราะว่าไม่อยากจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะครับเพราะว่าในสถานการณ์ของการที่เราหลังเกษียณแล้วเนี่ยเราไม่มีเรี่ยวมีแรงหรือเราไม่มีงานการทำนะครับ ก็ไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าจะทำอย่างไรกับอนาคต ของเขาที่เคยคิดว่ามันจะมั่นคงได้ด้วยเงินเก็บเงินออมแค่นั้น <coughs> วันหนึ่งนะครับผมก็ได้เข้าไปพบแล้วก็ได้แนะนำนะครับให้ พี่สมชายเนี่ยลองพิจารณาดูถึงตัวประกันบำนาญนะโดยอธิบายว่านะครับประกันบำนาญเนี่ยมันก็เหมือนกับพี่สมชายเนี่ย สร้างรายได้ประจำสร้างเงินเดือนประจำ ให้กับตัวเอง ในวันที่พี่สมชายจะเกษียณ ทุกๆปีนะครับจะมีเงินบำนาญที่ได้ตามแผน มันจะช่วยให้เหมือนมี passive income เหมือนมีเงินเดือนประจำยังเข้ามาในบัญชีอย่างสม่ำเสมอเสริมกับเงินเก็บ เงินลงทุนด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกองทุนไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับมันก็จะช่วยให้เพียงพอไปตลอดชีวิตเพราะการลงทุนมันก็มีความเสี่ยง แต่เงินบำนาญเนี่ยมันคือมันการการันตี นะครับเงินที่จะให้เราอย่างสม่ำเสมอ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ และเมื่อเราจากไป เงินที่เหลืออยู่มันจะตกไปที่ทายาท นะครับ เราจะไม่เผลอเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะวันนั้นพี่สมชายก็เลยได้ตัดสินใจทำประกันบำนาญเอาไว้และเมื่อถึงวันเกษียณนะครับเขาก็ไม่ต้องมากังวลเรื่อง ค่าใช้จ่ายต่อไปเงินที่มันได้มาเนี่ยเอามาแบ่งใช้เนี่ยต่อปีเนี่ยมาแบ่งใช้เป็นรายเดือนเนี่ยก็ใช้ให้เต็มที่ใช้หมดไปได้เลยทุกๆปีนะครับเพราะว่ามันก็จะมีเงินใหม่ งอกเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะเขาจะได้รับเงินบำนาญชีวิต สม่ำเสมอ นะครับมันจะทำให้ชีวิตหลังเกษียณเนี่ยมั่นคง นะครับรองรับกับค่าใช้จ่ายพื้นฐาน พี่สมชายยังสามารถที่จะออกไปเที่ยวไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่อยากจะทำได้โดยไม่ต้องเป็นกังวลกับเรื่องเงินในบัญชีมากนักนะ ประกันบำนาญเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ชีวิตหลังเกษียณของเรามีอิสรภาพไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานนะครับ หรือไม่ต้องมานั่งกังวลเงินในบัญชีว่ามันจะหมดลงหรือเปล่านะการมีรายได้ประจำเนี่ยนะครับจากประกันบำนาญเนี่ยเป็นการสร้างความ มั่นใจ ให้อนาคตกับ พวกเรากับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาพูดคุยกับพี่เอได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับขอบคุณครับ